เอาละครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Sniper Ghost Warrior นะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมนักซุ่มยิงที่ออกมาได้สักพักนึงแล้วแหละ แล้วก็ผมไป เขาเรียกอะไรนะ ทดลองเล่นในส่วนของ tutorial แล้วต่อมาเราจะเข้า quest กันเลยอยู่ที่ Altan Mountain หรอ เราจะเล่นแบบไม่รู้อะไรเลยนะครับผม นี่เลย ด้วยความแก่ของเราแล้ว <laughs> ในการเลือกระดับเนี่ย ผมว่าผมลองเล่นดูแหละ Marksman ดีกว่า แค่เล่นโหมด sniper ตรงกลางอะ่ะ โคตรจะโหดเลยฝั่งนั้นอะ่ะ เล่นไม่ไหว สายตาไม่ค่อยดีแล้วช่วงหลังๆเนี่ย โอเค เราโหลดเข้าเกมมันก่อนนะครับผม เอาละครับ แล้วก็มาอยู่บนยอดเขาอัลทานแล้วนะ เป็นยอดเขาที่หิมะปกคลุมแบบโคตรจะสุด นี่หนาวเนี่ย หนาวตัวสั่นเลย แล้วก็ quest ของเรานะครับ สรุปคร่าวๆเหมือนกับว่า ให้เราเนี่ยมาเขาเรียกอะไรนะ ลอบสังหารนายพลท่านหนึ่งเฮ้ย เกือบกระโดดไม่ถึง เฮ้ย ขึ้นไปสิไอ้หนู ไปทางไหนวะ โอเคทางนี้ ลอบสังหารนายพลท่านหนึ่งที่ มันใช้อะไรนะ มันใช้สารเคมีในการสู้รบเนี่ย ไม่ดีเลย เราจะไปลอบฆ่ากันครับ อย่างแรกคือ เราต้องปีนข้ามตรงนี้ไปเลย ฝั่งไหนวะ ผมเล่นมา เมื่อกี้ไปฝึกเล่น tutorial มาใช่ไหม คือเกมมันแบบว่า ก็ sniper อยู่ sniper จ๋าแล้วภาพก็ค่อนข้างจะสวยนะครับทุกคน โอ๊ย ทำไมกระโดดไม่ผ่าน กระโดดใหม่ดิ มาแล้ว วิชาลิงปีนป่าย กระโดดฮึบ ถึงปะวะ ถึงสวย ไปอีกทางหนึ่ง เรียบร้อยแล้วเราก็ อะไรอ่ะ PSL โอเค กด C นะครับ นั่งแล้วก็โอ้ กระโดดลงไป เอื้อ <laughs> เลือดแล้ว69อะไรวะเนี่ย ไปกันต่อครับ เราจะเล่นแบบ fast อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ fast run เนาะที่มันเล่นแบบเร็วๆอ่ะ เราจะเล่นแบบเร็วๆเลยทุกคน มา Marksman Mode ให้เราใช้Control Left อ๋อ เป็นการสแกน อุ๊ยมีศัตรู มีศัตรูอยู่ข้างหน้าเรา เฮ้ย โอ้โห อยู่นี้เลยเหรอ แล้วทำไง เอ้ยเอ้ยนั่ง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 ลูกนั่ง ทำไงวะ Stealth เอ้ย หันมาทำไม เฮ้ย มันไม่เห็นจริงเหรอ ไม่เห็นจริงกับเพื่อน มันมีตรงนู้นหนึ่งตัวนะครับ มันหันหน้ามาทางเรานะ แล้วมันให้เรากด V นี่ไงปึ๊บเรียบร้อย กระซวก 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 เห็นเปล่า เห็นเปล่า ไม่เห็น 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 E loot body นี่ครับ loot เลยโอ้โหได้ตังค์มา 97 กับ ระเบิดแสง ไอตัวไก่ๆนั่นมันไม่เห็นเราใช่ไหม เราเนียนก่อนได้ปะ Hiding place คืออะไร อ๋อ เป็นเหมือนกับให้เราไปแอบในถัง แอบ เราจะเป็นมือสไนเปอร์ที่ทำงานรวดเร็วที่สุด approach ให้มาตรงนี้ใช่ไหมครับ ว้าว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  เพียบเลย มีตรงนั้นหนึ่งตัว ไม่มีนี่สองตัว Throw stone ให้เราปาหินลงไปตรงนั้นแล้วปาไงวะ ในหินนะ
They don't attack humans unless they're ready.
หินปาไม่เป็นอ่ะ ปากระสุนได้ไหมผมว่า
These wolves carry guns aren't exactly.
ปืนพกเรา3นัด
Why would they come here?
ด้วยความไวแสงโป้งโป้งตัวหนึ่งโป้งเฮ้ยไม่ตาย
Hostiles down.
เรียบร้อย3 ศพ
Good. Your gear should be somewhere near.
<laughs> ปาหงปาหินอะไรวะ
Scan the area.
loot ครับ loot ต้องขโมยครับเก็บตังค์นะเอ้ยได้ med kit มาด้วยกระสุนปืนพก4นัดคุ้ม ยิงมา3นัดได้คืนมา4เราเก็บปืนมันได้ไหมวะ นี่ไงเก็บมาได้ loot ครับ loot body ไปแล้วก็ ให้เราไปไหนต่อเอ่ย เดี๋ยว ตรงนั้น มันเปิดนี่ไงวะ อันนี้กดทีนะครับเปิด กล้องส่องทางไกลไปโล่งเหรอทางสะดวกดิอย่างงี้ไปเลยครับลุย
Keep your distance till they're all down.
E use ไป zipline ไปครับ มาถึงตรงนี้ โจ๊ะ แล้วก็มีให้เราทำลายเบเกอร์ไฟทำลายเรียบร้อย แล้วไงต่อไม่มีใครเลยเหรอ เอาดี ง่ายเกินไปเปล่างานไวดิอย่างเงี้ย ลุยวิ่งเลยยาวๆ เข้าได้ไหมวะ ไม่ได้ แล้วไปทางไหนต่อ ไปทางไหนวะโอเคทุกคนเรากลับมาแล้วเมื่อกี้ เราลืมเก็บ sniper ไปนะครับ quest มันเลยไม่เดินนะผมต้องกลับมาเล่นใหม่โอเคไม่เป็นไรครับตอนนี้ได้ sniper กระบอกแรกเรามาแล้ว เขาให้เราใช้ binocular กล้องส่องทางไกล ส่อง ไม่เห็นจะมีอะไรเอ้ยมีรถมามีรถมา นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน โหคันเบิ่ม มีออกมาประตูซ้าย1คนม้าครับ1ตัวละตัวเดียวเหรอเฮ้ยมีในรถ ตัวที่2มีอีกปะวะ โอ้โหเพียบ <laughs> เพียบเลย4 3 4มีแค่นี้ใช่ไหม3คนเอ้ยมี5ครับ ตัวนู้น5นะ ไปรอหน้าประตูเอ้ยเอา เราเป็น sniper งานไวอยู่แล้วอุ้ยมันเห็นไวตัวนี้มันเห็นนะ เอาไงดีวะ Fuse box trap โอเคเหมือนกับให้เรายิงนี่ไง ยิงฟิลไปแล้วครับ fuse box พังไปแล้วกล่องไฟพังไปแล้วเดี๋ยว ไอตัวนี้มา1ตัว ระยะเท่าไหร่ระยะ57เมตรแรงลมซ้ายนิดนึงยิงหวังผลอุ้ยเชี่ยไม่โดน อยู่นิ่งๆสิเอ้ยสองนัดไม่โดนเฮ้ยอะไรเนี่ย นี่ ยิงตอนวิ่งอะเป็นไงล่ะ ยืนธรรมดายิงไม่โดนตอนวิ่งยิงโดนเฉย นี่ไงครับเต็มท้ายทอยเอาอีก2ตัวก็รู้ดิอาชีพหายละ ได้เวลาเก็บแบบรวดเร็วมือสไนเปอร์มือสไนเปอร์เก็บ3ครับ ต่อเก็บ4อุ้ยไม่โดนชิบหายแล้ว ฮึบสวย ตัวสุดท้าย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  โอ้เรียบร้อย
All tangos down.
คู่
I have a live feed from your mask, you know.
เกินไปเปล่า เกินไปเปล่างี้งานไวดีครับ
Old habits die hard.
ผมลืมแล้ววะไม่ลืมนะไปเรา zipline กันไปดีกว่า มาแล้วจ้า อย่างแรกเลยคือเราต้องหาตังค์ก่อนทุกคน ตังค์ไม่ค่อยจะมีนะครับเก็บไป ตัวที่5นี่ไง บอกแล้วครับเรางานไวอยู่ ละ
I've got the key card.
เฮ้ยหรือว่ามันง่ายเกินไปวะ
Affirmative.
หมดเนี้ย
The switcher box should be inside.
<laughs> มันจะง่ายเกินไปหรือเปล่าสแกนไปหนึ่งที ตรงนี้มีอุ้ยมีกระสุนเก็บจ้าอันนี้คืออะไรอ่ะ มีดเอาไว้ปาเอ้ยแจ่มเอ้ย <laughs> กล่องพยาบาลไม่จำเป็นหรอกมั้ง Swift adrenaline pack ไม่เป็นไรครับเราใช้มีดปาดีกว่า ทำลาย object นะ
Power down.
Good.
เรียบร้อย
The fence should be harmless now.
แล้วก็ให้เรา ไป
I've marked the exfil location on your map.
complete contract เฮ้ยเสร็จ แล้ว
Proceed there and upload your data.
สวย
Exfil location will be visible on your mask's HUD if you use the scanner.
โอเค ต่อมาเรา ก็ ลงมาที่
Copy.
climb on ปีนขึ้นไปครับ Mark mode กด tab to open tutorial ไม่จำเป็นวะ ไม่จำเป็นว่าจะมาสอนจระเข้ว่ายน้ำปึ๊บเจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหมเนี่ยสูงเกินไปไหมเนี่ยตายก่อนตายก่อนตายอึดเรียบร้อยลงมา
Stay in the area until the data is fully synced.
Stay in area ครับผม
It shouldn't take long.
อัปโหลด Data ก่อนนะ
I've got your data.
เรียบร้อย
Well done, Seeker.
ยังไงต่อ อู้เป็นไง 2% เฮ้ยเพิ่ง 2% เองเหรอ อันนี้เพิ่ง 2% เองเหรอไปลุยกันต่อครับทุกคน
Altai 24, relic of a failed empire.
เขาเหมือนกับ มีเฮลิคอปเตอร์ไปหนึ่งลำนะ
Pursuit of one man's ambition.
Ivanovsky or Kurchatov?
Tab
Either.
เหมือนกับอัปเกรดเกียร์ได้
Both.
สวยจ้ะ เดี๋ยว quest แรกเนี่ยผมว่าเราไปเก็บแคมป์ใหญ่เลยดีกว่านะ แล้วก็มี fast travel ให้เราด้วย ไป fast ก่อนเลย เฮ้ยแจ่มดิ ก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินมะ แล้วเราก็ไปทางไหนต่อ เดี๋ยวนะครับ มันเหมือนมีของอะไรให้เราเก็บแถวนี้ป่าวะ เนี่ยใน map มันมีอยู่อันเนี้ย มันเป็น collectible นี่ปะนี่ปะส้มๆนี่ปะ ใช่ปะสวยหูได้เงินมาตั้ง 4,500 อูหาเลย อย่างนี้หาเลย มี1มี2ตรงนี้ แล้วก็มี3ข้างใน มี4อัน 4,500 4อู้เป็นหมื่น คุ้มคุ้มคุ้ม ไรค่ายนี้มันเข้าไงวะ เราต้องเดินอ้อม ไปทางนี้ครับไปลุยจ้ะ งานเราไวอยู่ละ วิ่งไปเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีตัวมีตัวมีตัว มีกี่ตัวเอ่ยมีหนึ่ง คุณไม่ใส่หัวเหล็กด้วยวะยิงเข้าปะวะ ต้องลองต้องลองเนี่ยระยะเผาขน ระยะเผาขน โป้งอุ้ยได้ช็อตได้อะไรวะ วิ่งมาละ ชิว ตุ้มไปเข้าว่ะยิงทะลุหมวกว่ะเอาเรื่อง อย่างนี้ก็แจ่มดิ
We have recovered a recording from Ivanovsky's lab from a listening device planted by our spy.
ไปครับวิ่ง ยาววิ่งยาววิ่งยาว อุ้ยมีคนเห็นมีคน เห็นมีคนเห็น ชิบหาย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 
Can you guarantee that this will leave no evidence?
ว้าวหนึ่งคน นี่เล็ง เล็งแบบไม่ต้องกะระยะระยะนี้
Must look like an accident.
ระยะนี้แน่นอนสวย ล่วงไปหนึ่ง มีใครปะวะชิบหายละ
But there will be convulsions.
เราต้องซ่อนตัวเฮ้ย อะไรมันขึ้นจุ๊บจับจุ๊บจับเต็มไปหมดเลยวะ เฮ้ยใครเห็นใครเห็นใครเห็นไม่เห็นไม่เห็นคิดเอง นี่ไงหนึ่งตัวโป้งหัวแตก
Kurchatov has a reputation for being thick-skinned.
มาเอ้ยแอบแอบ
Perhaps they will have time to find an antidote.
แอบอะไรหนุ่ม มีอีกปะวะ นี่มีหนึ่งมีหนึ่งนี่ไง หมดแล้วปะวะ ผมว่าน่าจะหมดแล้วนะ วิธีการเช็คว่าศัตรูหมดหรือไม่หมดเราก็เดินเข้าไปอย่างนี้เลยแต่ว่า เอาเป็นปืนพกก่อนแล้วกัน <laughs> เป็นปืนพกก่อนแล้วกัน หมดยังเอ่ยน่าจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวหาตังค์ก่อนแป๊บนึง ลูท เว้ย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 มีคนเห็น คิดไปเองว่าเพื่อนคิดไปเองว่าเพื่อนอู้ดูดิแม่งยิงหลับแป๊บเดียวเลือดเหลือ77 โคตรโหดเลยนี่ขนาดเล่นหมดง่ายสุดนะครับ แล้วก็เก็บของ โอ้ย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  มีโดนด้วยเหรอมีโดนด้วยเหรอมีโดนด้วยเหรอมีคนอีกนี่เอ้ยเอ้ยยิงไม่โดนรัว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 เอาไป5 เม็ด หมดแล้ววะอุ้ยมีปืนคอด้วย อุ้ยคลังแสง แจ่มนี่เลยเอาปืนกลมาเล่นหน่อย เก็บกระสุนครับมีระเบิดอุ้ย inventory full อ่ะ ใส่ว่าเราจะต้องใช้สักหน่อยละระเบิดเนี่ย โอเค เราไปไหนต่อ เดินตรงยาวทุกคนตรงยาวตรงยาว ลองไปตรงนี้ดูดิ ว่าเซนส์มันมาเซนส์มันมา มันมีทางให้เราปีน มันมีทางให้เราปีนอย่างนี้ต้องมีทางให้เราเข้าหรือเปล่า อะไรเนี่ย เฮ้ยผมว่าใช่ว่ะ ต้องใช่ต้องใช่แน่ๆกระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไปสิ สวย ขึ้นไปครับขึ้นไป ลุยกันต่อ น่าจะใช่นะทางเนี้ย ปึ๊บ ขึ้นยาวๆเลยวะไปถึงยอดเขาเลย <laughs> ปีนมันถึงยอดเขาเลยป่ะเพื่อนเฮ้ยมาแล้วทุกคนเรามาแล้วเราถึงแล้วแน่นอนมีรูเปิดอย่างนี้ บันดี้เนอร์บี้ มาแล้ว นี่ไง มีชื่อที่ให้เราอุ๊ยโอ้โหเพียบเพียบเพียบ มีเพียบแป๊บนึง mark ก่อน1 2 2ตัวทางนั้นครับผมหน้าประตูมี หน้าประตูเมื่อกี้3เลยเหรอ หน้าประตูมี3 เฮ้ยมีเสียงรถมีโอ้โห ชิบหายละ ไปเลยไปเลยอย่าให้เสียเวลาเอ้ยมีดสั้นมันใช้ไงวะ ใช้ไม่เป็น อุ้ยมีหนึ่งมีหนึ่งมีหนึ่ง เกือบ ให้ผมว่าเราเล่นในตัวนี้ก่อนดีกว่า ว้าวว้าว sniper เผาขนหนึ่งตัว ข้างบนมีปะข้างบนมีปะ ซูมออกก่อนเอ้ยมีหนึ่งมีหนึ่งมีหนึ่ง โอ้นี่ไงยิงแบบไม่ต้อง mark ยิงแบบไม่ต้อง mark เดี๋ยวเสียงเดินแถวไหนวะ โอเค loot ก่อน loot ก่อน มีทางไหนบ้างวะผมได้ยินเสียงเดินเยอะมากเลยวะข้างนอกเหรอ ข้างในนี้ไม่มีนะครับ โจ๊ะ วินี่ไงเพียบเพียบ เหมือนจะมีคนเห็นว่าเราเข้ามานี่ไงโป้งหนึ่ง
Under attack! Get him!
นี่ยิงแบบเผาขนชิบหายมันรู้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 แล้วมันรู้แล้ว ปืนพกต้องมาแล้วปะ กลเลยดีกว่า <laughs> สนงสไนไม่เอาแล้วจ้า มาดิมาดิพร้อมลุย โป้งหัวหนึ่งแตกโป้ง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 ยิงครับยิงยิงข้างในมีตัวเหรอ ข้างในมีตัวข้างในมีตัว มีอีกปะวะ เสียงขวา สี่นัดไหนวะไปไหนวะ อยู่ไหนวะเฮ้ย อันนี้สแกนหน่อยครับ มีตู้ให้เราเอ้ย มีอะไรให้ทำลายด้วยเพียบเลยแป๊บนึงนะ ยิงยิงเฮ้ยไม่เข้าหัวเลยวะ นี่ไง step การเล่น PB นี่ไงหัวไปดิ หัวหัวเก็บหัว เฮ้ย <laughs> ยิงไม่โดน อยู่ไกลเกินอะมองไม่เห็น โป้งอุ้ยโหมา shortcut ด้วย จึ้งไปดิ ท้ายทอยเรียบร้อยเหลือหนึ่งครับตรงนั้นเหลือหนึ่ง แบบไม่ต้องเลงแบบเฮ้ยไม่ใช่แบบไม่ต้อง mark มีคนขึ้นมามีคนขึ้นมาแดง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 ยิงแบบเฮ้ยไม่โดนว่ะ แอบอะไรเพื่อนแอบอะไรเพื่อนไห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 นข้างนอกเหรอข้างนอก เอ้ยผมไม่โดน อุ้ยลมแรงมากทุกคนลมแรงมากแป๊บนึงนะ ไหนวะ ไหนวะ ไม่มันมีเสียงยิงอะไรนักหนาอุ้ยไกลไกล เดาว่า120นั่นไงมันมีบอก120โป้งอุ้ยไม่โดน ตรงนี้แหละสวย มีอีกปะวะ เหมือนได้ยินเสียงเดี๋ยวนี้ ข้างนอกมี2ตัวเมื่อกี้ที่เรา mark ไว้ แต่ไม่น่ามีแล้วครับ น่าจะมีแค่นี้แหละ ไป loot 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 มาแล้วเราก็มาทำลาย คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ hack ก่อนเป็น ดาวน์โหลด
Data is secure. On the move.
Invalovsky Pant
Well done, Seeker.
แล้วก็ทำลาย เครื่องนี้นะครับ
Exfil when you're ready. I've updated your map.
นี่ไง อ๋อไม่ใช่ดิ อันนี้มันเป็น อุ้ยอุ้ยแจมแจมดิ แจม อุ้ย mark ทุกตัว mark ทุกตัว
I have eyes on the target.
มีรถ 1คัน
We'll all be safer when he's in your sights.
ครับ ตรงนี้มีโอ้อะไรเพียบไปเนี่ย แล้วก็ไงต่อ เปลี่ยนกล้อง mark ยังเจออยู่วะ ยังมีอะไรให้ mark อยู่วะ เปลี่ยนกล้องอีกครับ มีรถมา2คันนะ ข้างนอกมี1มุมนี้ล่ะ มุมนี้ไม่มีอะไร อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้คือตรงไหนเนี่ย กำแพง มีตรงนู้น1จุด ตรงนี้ที่ไหนเนี่ยโอ้ยมันกว้าง <laughs> อะไรมันเยอะวะเนี่ย มันเรียกกล้องมีกำลังเสริมให้เราเรียกไหม มันจะเยอะขนาดนี้จะยิงไงให้หมดวะ โอเค ครบทุกกล้องแล้วครับ เราออกไป ข้างนอกกันดีกว่า ได้เวลาลุยแล้ว แต่ว่าเหมือนกับที่เรา mark เนี่ย มันจะอยู่แถวๆนี้ไหมนี่ไง มีสีเหลืองให้เราแล้ว main target เฮ้ยเรามุ่งตรง main target แล้วปะ ลุยดิ หุยระหว่างทางเจอไฟแดงๆ อันนี้อะไรครับเนี่ย ผมว่าเราแวะเอานี้กันดีวะ โอ้ มันอะไรมันบินว่อนเลยวะนะ เดี๋ยว รอบนี้ผมจะเป็นมือสไนเปอร์ แบบ ไม่ให้มันรู้ตัว มีโดรนหนึ่ง อุ้ยโดรน ต้องหลบโดรนด้วยเหรอเนี่ย นอกจากคนแล้วต้องมีโดรนอีกเหรอเนี่ย นี่มันมี flare จุด flare ไว้ แต่มันไม่มีคนเลยวะ นั่นปะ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 นั่นคืออะไร อะไรเดินอยู่ นั่นคนครับหนึ่งตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเห็นปะมันเห็นปะ มันจะเห็นปะเดี๋ยว อุ้ยเพียบเลยเพียบ
Your target is Ivan Yashin.
อันนู้นเหรอ
This army captain ran a personal campaign of ethnic cleansing along the Sino-Siberian border.
อุ้ยยะ ไง เราจะ ทำการยิง ผ่านพุ่มไม้
He has many enemies.
ได้ไหมวะ
I am aware of multiple contracts for this target.
<laughs> มันจะโดนไหม เนี่ยเป็นต้นไม้บังอยู่ต้นหนึ่งไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรา ผมว่าเก็บโดรนก่อนดีกว่าวะ65ก็สักประมาณนี้ โป๊ะ เรียบร้อยหนึ่งลำ ลำนี้บินอยู่ที่
And they say Siberians are tough. In this climate, I don't doubt it.
97 ก็ต้องประมาณนี้สวย2ลำครับ มันไม่มีบนฟากฟ้าอุ้ย มันรู้ตัว มันรู้ตัวหายแล้วชิบหายแล้ว มันรู้ครับเพราะว่าโดนถูกทำลายไปแล้ว ไอ้นี่เนี่ย ยิงผ่านพุ่มไม้ได้ปะวะ วิ่งมาไหน หรือเปิดตัวแล้ว เหมือนจะเจอว่ะเฮ้ยนี่แน่ปึ๊บระยะเท่าไหร่อะระยะ97 97 97 97 ประมาณนี้อุ้ยไม่โดนชิบหายแล้วมันหนีไปแล้วทุกคน เดี๋ยว ว่าวิ่งเลยดีกว่า ไหนบอกว่า stealth จะไม่แตกไง <laughs> ไหนบอกว่า stealth จะไม่แตกไง ไปหนึ่งดอก มีอีกหนึ่งตัวหลังไอ้นี่หลังน้ำ ภูเขาน้ำแข็งภูเขาน้ำแข็งแล้วหลังหิน หลังหินหลังหินหลังหินโป้งแตก มาสไนไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้เยอะหรือเปล่าไม่โดนไม่โดน โป้งแตก เอ้ยอันนี้มันกัปตันนี่มากัปตันเหรออุ้ยยิงโดนขา นั่นนี่เข้าไหล
That's Yashin eliminated.
<laughs> เข้าไหลก็ได้เข้าไหลก็ได้ มีอีกไหมมีอีกไหม ผมว่ามันต้องมีเยอะกว่านี้เว้ย น้อยไปว่ะ น้อยไปยิงไม่มันเลย มีอีกไหมวะ กดสแกนก่อน มันจะมีของเล่นให้เราตรงนี้ แวะแวะครับแวะ มีอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร swap to warning device อ๋อเป็นโอ๊ยใครอุ้ยมี sniper มี sniper ชิบหายชิบหายชิบหาย sniper อยู่ไหนมาเนี่ย เดี๋ยว ไหนวะ เฮ้ย นั่นไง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  <laughs> 122อุ้ยโอ้โหรออยู่บนเขาโป๊ะหัวแตก สวย เรียบร้อย quest เสร็จ quest เสร็จเลยอะไรเนี่ยเร็วเกินไปเปล่า อันนี้คืออะไรครับ AI Drone System โอ้ไม่เป็นไรเรายิงร่วงมาแล้ว เก็บกระสุนเรียบร้อยเดี๋ยวเราไป เอาขโมยอุ้ยยังมีอีกเหรอ ยังมีอีกเหรอไหนวะ ไหนวะ อุ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก มันมีคนเห็นเราเมื่อกี้ อยู่ไหนเพื่อน อยู่ไหมวะ เฮ้ยมันมีอะไรส้มๆตรงนั้นเดี๋ยวแป๊บนึง เก็บของ <laughs> เก็บของก่อน ป้ายนี่อีกวะไอ้ 4,500 ปะอู้สวยได้มี 4,500 Bigger Picture Loot ครับ Loot Quest ครับ Leave Area โอเคเขาให้เราออกจากพื้นที่ละ เฮ้ยมันมองไม่เห็นอะไรเลยวะ ถือปืนพกก่อนดีกว่ามีเสียงเดิน loot ขอ loot หน่อย หาตังค์ครับรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยมันเราสามารถ เก็บตังค์ซื้อ sniper แล้วก็แต่งปืนได้นะ ผมอยากได้ sniper โหดๆกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้ที่อยากได้สุดก็คืออยากเอาปืนพกเนี้ยไปติดไอ้อะไรนะไอ้ที่ลดเสียงอะมาได้เงียบๆไงอันนี้ยิงไปแล้วมันศัตรูมันได้ยินไง เดี๋ยวเราจะไม่เป็นมือปืนไร้เงา sniper บนเขาไปไหนวะ ไม่เป็นไรครับเรา ไปกันต่อ ยังไม่เสร็จนี่หว่าหรือเปล่า เดี๋ยวเราแวะนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว quest ใหญ่ได้เดี๋ยว มีมันไม่เห็นหรอมันไม่เห็น มีสอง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 เข้าพุ่มก่อนเข้าพุ่มก่อน เฮ้ยเราลอง <laughs> ของใหม่ไหม อันนี้คืออะไรบอนชิ่ง นี่แฟตแกเนี่ย ใช้ไงวะ กดอะไรอ่ะกด G กด F ปาไปเรียบร้อยระเบิดไปวะ ตุ้มเรียบร้อยสองศพ
Looking for someone.
It could be our informant. Find him before they do.
เรียบร้อย อุ้ยขากระจุยเลย กระจุยหูเขาทำดีอ่ะทุกคนทำแบบว่า สภาพนี่คือแบบเละโดนระเบิดจริงอ่ะ แขนขาดขาขาด สยดสยอง ตรงนี้ไม่มีอะไรครับไป เราเข้าไปที่โซน ผมได้ยินเสียงเท้าอ่ะโว้ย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  สเตลแตกเหรอ ชิบหายละ ชิบหายละ ยิงผ่าน มุมมืด มีขวาหนึ่งตัว มีขวาหนึ่งตัวอุ้ยตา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 ย หิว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 อุ้ยหลังมาไงเนี่ยมาไงเนี่ยพี่ <laughs> มึงม้วนหน้ามาเลื่อนเดี๋ยว มีก็วะ แป๊บนึงครับขอรีเลือดแป๊บ ไหนกระโดดมาตัวไหนเนี่ยรูทได้ป่ะ รูทก่อนเลย ว่าปืนพกมันนิ่งกว่าปืนกลนะเฮ้ยเรามี first aid ใช้ก่อน กด F ไปพันแผล พันแผล เอาแวะทุกที่อุ้ยได้ med kit มาหนึ่งอันกระสุนปืน5ว้ายอยู่ไหนเนี่ย <laughs> อยู่ตัวนี้แต่เมื่อไหร่เนี่ยเพื่อน ตกใจมาเลย รูท จังไหนก็บ่รูท ผ่านไหมวะยังไม่ได้เข้าโซนเลยเนี่ย โซนมันคือ ฝั่งไหนวะเนี่ย เหมือนได้ยินเสียงอะไรแถวๆนี้
It's in the northeast.
Visibility is low. I need a reference.
อุ้ยนั่น
I sent you coordinates. The heating pipes are lit.
อุ้ยหมวกเหล็ก หมวกเหล็ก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 
Use them as
อุ้ยหมวกเหล็กอึดมากอึดมาก ตายไปเลยผม โดนสไน ว้าวที่ไหน นี่ไง ไปวิ่งวิ่งไปแทงวิ่งอ้อ
On my way!
<laughs> เมื่อกี้มีอะไรเกิดขึ้นทุกคน เมื่อกี้เราแค่ฝันไป เมื่อกี้เราแค่ฝันไปจริงๆไม่มีอะไรเลยโอ้เพียบเลยอันนั้นน่าจะ quest หลักเรามั้ง ไอหัวเหล็กโดนเราสอยไปเอ้ย ตาฝาดไปหรือเปล่า
These tangos are definitely looking for someone.
ตาฝาดไปเองหรือเปล่า
It could be our informant.
เดทครับ
Find him before they do.
เดี๋ยวเราน่าจะไปกัน โอ้ยอยากเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนเนี่ยไอ้ไฟฟ้าตรงนี้มันเข้าทางไหนวะ ท่อนี้ปะเหมือนจะเข้าทางท่อได้ เราเดินกลับไปที่ท่อก่อน เจอโพรง เจอโพรงอยู่ดีนี่ก็เจอโพรง บุกเข้าไปเลยครับมีหนึ่งมีหนึ่ง เฮ้ยหัวเหล็กไอหัวเหล็กมันต้องเอา sniper ยิงอ่ะไอปืนพกมันยิงไม่ตาย มีเหรอมีเห รอ
We've been breached! Find them!
ไฟเดมไม่เห็นไม่เห็นตาฝาดเองเพื่อน นี่ไง ซ้าย ซ้าย หัวแตกหัวแตก
Yeah! We've got a casualty!
อยู่ในไฟอุ้ยหัวเหล็กหัวเหล็กชิบหายชิบหายหัวเหล็ก
Jump! Find the fuckers! Now flank that bastard!
โอ้โอ้โอ้เพียบเพียบเพียบถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยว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 
Enjoy, asshole!
มันมีหัวเหล็กว่ะสงสัยเราต้อง เป็นลัมโบ้สักหน่อยหรอปะ มีซ้ายซ้ายใกล้มาก ซ้ายใกล้มาก ซ้ายใกล้มาก
Kill!
นี่ไงหัวเหล็กเหรอหัวเหล็กแล้วไงวะหัวเหล็กก็ตายได้เหมือนกันแหละ ใส่กระสุนครับ มาหนึ่งมาหนึ่งหลังหินหลัง หิน
Who is the
หลังหิน
Get him!
เรียบร้อยสองซ้ายซ้ายมีหนึ่งซ้ายมีหนึ่งตาย มีอีกปะวะ นี่มัน ไม่ใช่เกม sniper ละ เล่นถ้าเสียชื่อ sniper หมดแล้วเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราค่อยไป stealth ฐานใหญ่ อันนี้เราแบบเร่งด่วนทุกคนเราแบบว่าเป็น fast run ให้เราทำอะไร ทำไมมันไม่เคลียร์ มีอะไรให้เราทำเดี๋ยวนี้ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว เฮ้ยนี่มีไอตัวเขียวๆอยู่นะครับเดี๋ยว Analyze สแกนตัวไปนึงนะสแกนก่อน ไอพวกนี้คือไอตัวที่มันไอสารพิษป่ะ ที่มันอยู่ในห้องแลบสารพิษอะ
I cannot find any samples.
โอเค
I am disappointed, Seeker.
Fly Client Spy แล้วก็ ม
Exfil when you're ready.
ี กระสุน ให้เราตรงนี้ 1อันแล้วก็ระเบิดด้วยระเบิดเต็มครับ
I've updated your map.
เฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงคนเดินแถวนี้วะ ว่าผมผูไม่ได้ฝาดวะซ้ายมีหนึ่ง ซ้ายโอ๊ยโอ๊ยกระสุนหมดกระสุนหมด
Look for them!
แตก เดียวปะ ตัวเดียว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  มีผ่านปะวะเฮ้ยผ่านแล้วต่อไปไปลุย quest ใหญ่นะครับทุกคน fast travel ไปเลย เอาละครับเราก็มาถึงกันฐานทัพเราโอ้โห โคตรจะเยอะ เฮ้ย ได้ยินเสียงเท้าอ่ะ เดี๋ยว ผมได้ยินเสียงเท้าอ่ะ ทางขวา มีตัวเนี่ยเรียบร้อย2นัดมันทันได้ตั้งตัวหรอกเพื่อน รูทจ้ะ รูทจ้ะ เรียบร้อยครับ โอ้ย เยอะเลยว่ะเพียบทุกคนแต่ว่า โอ้ว้าว โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันใน part 2นะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปมาจบไปนะเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อใน part ที่2นี้ครับผมบ๊ายบาย